สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับวันนี้ก็พบกับแชมเปี้ยนเด็กนะคอลัมน์แชมเปี้ยนเด็กนะครับเป็นตัวอย่าง deck แชมเปี้ยนนะครับในการแข่งขันที่ผ่านมากับ deck ไทม์ดราก้อนนะก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ได้มาจากของญี่ปุ่นนะครับนะเป็นแชมเปี้ยนของการแข่งที่ฮากาตะนะเป็นรุ่น Open นะครับก็ ออกในชุดของ เนื้อ s-btศูนย์เจ็ด นะก็จัดเอาเป็น deck อย่างนี้กันได้เลยนะครับ ดูกันดีกว่านะเป็นยังไงกันบ้าง อ่า อันนี้ใช้ ในฮากาตะนี่เป็นปี สองพันสิบ ครับนะก็ Time Ruler Dragon ของ ศูนย์เจ็ด นะครับ ตามตาม อ่า แรกนะครับกับเทพแห่งการ Ruler Dragon สี่ใบนะครับ เป็นดา ได้ทุก deck นะครับ จ่ายสอง gauge ได้ soul นะครับได้ soul หนึ่ง แล้วก็วินโคน ต้น turn ของเราครับนำ เนอะ ได้สอง soul ไหมอ่ะ นะในแอปน่าจะน่า เพราะว่าการ์ด ได้ได้สอง แล้วก็วินโคนอส soul สองใบ แล้วก็เริ่มต้น attack ครับเลือกการ์ดบนสนามของ เป็นหนึ่งใบ ยก สามารถเนอะแล้วก็ไว้ใต้ อันนี้ใส่ใส่ไปสี่ใบนะ แล้วก็นี่ตัวแรกนะครับตกตัวของ เอส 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 ศูนย์ สาม นะครับนะโคนอสนะ Time Ruler Dragon นะ Time Ruler Dragon นี่ได้สอง soul นี่ถูกถูกต้องนะวินโคนอสก็นี่ได้ soul เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตีในตะกี้นี้ของตัวนั้นก็คือเป็นเมื่อเข้าสู่ Attack นะก็คือจับจับเตะไว้แต่นี้คือเป็นเมื่อตีนะเป็นสายบุกนะบุกได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่เขาใส่ไว้ใบเดียวครับ ครับ ต่อไปครับกับสปีก้าครับสปีก้านี่ก็เป็นใบเปิดกองนะหาการ์ดอะไรก็ได้หนึ่งใบเราขึ้นมือได้เลยนะครับ นี่ปีก้านี้ใส่สามใบครับ ต่อไปครับกับโคนอสเพลิโอนะครับ เป็นเวทนะเวท จับ rest นะครับนะจับ rest rest การ์ด หนึ่งใบ ไม่ใช่การ์ดหนึ่งใบ การ์ดตามจำนวนที่เราไม่เกิน reversal ไปแล้วใน turn นี้นะในเกมนี้ก็จะ rest การ์ดเหล่านั้นแล้วห้าม stand ด้วยนะครับอันนี้ใส่ไว้สี่ใบเลยครับ ต่อไปครับกับโคนอสซินเอบิต้านะครับในชุด เอส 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 ศูนย์ สาม นะครับ จะได้ gauge นะแล้วก็นำการ์ดที่เป็นทั้ง Dragon และ Time Dragon เนี่ย หาหาของหาของเราขึ้นมือได้นะครับ ขึ้นใบขึ้นมือนะแล้วก็นี้ใส่ สาม ใบครับ เป็นใบหาของครับครับกับโคนอสโทปครับ เป็นใบที่เอาไว้ ถอด soul นะจ่ายเลยหนึ่งหน่วย แล้วก็ถอด soul ทั้งหมด ถอด soul โดยเอากลับเข้ากองการ์ดนะแล้วสับกองการ์ดนะครับ เรียกว่าเป็นใบที่เอาไว้ต่อต้านของ deck Ragnarok ได้เลยนะ deck Ragnarok ที่มี soul หนาๆนะก็เอา soul ทั้งหมดกลับเข้ากองนี้ไม่สามารถที่จะมีการขัดขืนโดยวิธีการใด ๆ ได้นะครับนะ ยังไม่มีนะตอนนี้ต่อไปกับโคนอสบันเต้อาร์ตนะครับจ่าย life หนึ่งหน่วยได้จั่วหนึ่งใบครับหากหงาย flag ไปแล้ว สอง ครั้งหรือมากกว่าก็จะได้จั่วอีก หนึ่ง ใบด้วยนะครับ เป็นใบ นะใบจั่ว ต่อไปครับกับ Time Observer Octo ครับ เป็นใบที่เอาไว้ยกเลิกความสามารถคู่แข่งเนอะไซส์เดิมเดิม หากเรามี monster ที่ไซส์ดั้งเดิมเป็น สาม หรือสูงกว่าครับ เลือก monster บนสนามของคู่แข่งยกเลิกจ่าย gauge หนึ่งแล้วยกเลิกความสามารถเนอะ หาก flag เราหงายไปแล้ว สอง ใบหรือมากกว่าก็จะได้จั่วด้วยนะครับ ก็ถ้าคิดง่ายๆก็คือเอามาจั่วเฉยๆนะ เอามาจั่วเฉยๆแต่ยกเลิกความสามารถก็ก็ยกเลิกได้ก็เก่งอยู่แล้วนะครับนะ นี่ใส่ไว้ สี่ ใบครับ นี้ต่อไปครับกับ Time General Turbo Cast นะครับ ทิ้งการ์ดนี้จากมือครับ ถ้าเราทิ้งก็จะได้ life เพิ่ม สาม หน่วยด้วยนะครับ แล้วก็เลือกการ์ดบนสนามของคู่แข่ง หนึ่ง ใบครับทำลาย monster ของเรานะ เพื่อที่จะนำการ์ดนี้กลับใต้กองแล้วทำลายการ์ดที่เลือกเนอะก็อันนี้เอาใน drop กลับเข้าใต้กองเนอะ มีใน drop กับใต้กองเพราะว่ามันใช้ความสามารถจากใน drop นั่นเองนะครับ เป็นใบเรียกว่าเป็นสามัญเลยนะที่ใช้ได้กับ deck Danger ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ใส่สี่ใบครับ ต่อมาครับกับ Chronos Crossman ครับนำ monster Time Dragon ไม่เกิน หนึ่ง ใบจาก drop เราขึ้นมือครับ หาก flag เรานะหาก flag เราหงายไปแล้ว สอง ครั้งหรือมากกว่าครับ สามได้อีก สอง gauge เนอะถ้า หงายไปแล้ว สาม ก็ได้ สาม นี่ก็คือเป็นใบขุด drop นะครับ แล้วก็ได้ life ด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วกับ Chronos List ไล่การ์ดนี้ได้เมื่อเรามีทางสนามครับ ได้จั่ว เราหงายไปแล้ว สาม ครั้งหรือไม่จั่วอีกหนึ่งนะถ้าเกิดว่าจั่วใบเลยนะครับ หงายถึง สาม ครั้ง ก็อันนี้ก็ใส่ไว้ สี่ เลยนะครับนะ นี้ไปแล้วเนอะสี่ใบนะครับ ถ้าเกิดใครหาได้ ห้า ใบก็ ดีได้เลยนะ ออกมาใบเองนะครับ Time Scout Vegas นะครับ ก้อนหนึ่งใบจากดอกของการ์ดนี้นะครับ ไม่ต้องทั้งสิ้นนะ ขอที่เป็น gauge เนี่ยก็ได้ต้อง ไม่ได้นะ เลือกการ์ดใน drop เกินสามใบครับ จ่ายหนึ่ง จ่ายก็เอา การ์ดใน drop เหล่านั้นไว้ การ์ดนะแล้วถ้าเกิด หงายไปแล้ว สอง ครั้งหรือมาก จั่วอีกหนึ่งใบด้วยนะ ต่อไปครับกับ โซเน่ครับ การตีของ ก็เป็นใบที่เอาไว้หยุดตี การโจมตีมาที่การ์ดใบนี้ครับ ถูกทำลายใน turn คู่แข่ง จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ย้ายตีนะ ตายได้นะครับ นี่สี่ใบนะต่อไปครับกับโคนอส เต้นะครับ นี้เมื่อเรามี Time Dragon ครับดูสามใบ การ์ดเราครับนำหนึ่ง ครับแล้วก็ที่เหลือเข้า gauge ก็หนึ่งใบ สองใบเนอะ เข้า gauge จากนั้นหาก เราหงาย flag ไป มากกว่าก็จะได้ life หน่วยด้วยครับ ต่อไป Time General เทหน้าครับ ใบสาม gauge ครับ มันไม่เกินสองใบจาก drop เรา soul นะหากถูกหงายไปแล้วในเกมนี้จะลดลงสามนะเรียก ที่ไซส์ลดนะ เมื่อการ์ดนี้ตีทำลายครับฝาก flag เรา ฝาก flag เรา นะทำลายการ์ดบนสนามไม่เกินหนึ่งใบครับ ถ้าหากเราเป็น D หาก flag เราเป็น ดี เอ็น ก็จะ นอกจากทำลายนะ ทำลายนะก็จะเอา กองการ์ดแทนนะครับเป็น ยืนหนาเหมือนกันนะครับดี อื่นนะครับมี counter attack ด้วย นะเป็นตัวตีหลักๆตัวหนึ่งที่เอามาใช้แทน ของ Time Ruler ได้เช่นกันนะ ต่อไปครับกับ Time G นะครับ นี้บอกว่า เรา call Time Dragon ที่ระบุในกอ ลดลงหนึ่ง gauge หงายไปแล้วนะครับถ้าเกิดเรา flag หงายไปแล้ว ก็คือจะลดลงสอง gauge ได้ cost อย่างอื่น ชาร์จ soul ตามปกติ แล้วก็มีการสีขาว การ์ดถูกเข้า soul เตอร์ Time Dragon ที่เป็นไซส์ดั้งเดิมเป็นสาม จั่วถึงสองใบเลยนะ เป็นการจั่วที่คุ้มๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็ โคนอสซินบ็อกเอ็น ไล่การ์ดนี้ได้ ใน Attack เนเรียกว่าเป็น เบสนะครับแต่แค่ Attack Phase ของคู่แข่งนะอ่าถ้าคู่แข่ง สองครั้งหรือมากกว่าก็ทำการจบ นะครับถ้า flag เรา ดี เอ็น Ruler เนี่ย Ruler สามารถจ่ายสอง gauge ก็จบ turn นี้ได้ ดี เอ็น Ruler ก็คือ เป็นต้องรอครั้งที่สามเนะก็คือ นี้อยู่ดีๆก็จบเลย นะแต่ถ้าเกิดเป็นแค่ ยังไม่เป็น ดี เอ็น นะแค่จบ phase นี้เท่านั้นนะ ลืมนะอันนี้เป็นจุดอ่อนที่ทำให้ Time Dragon เนี่ยสู้ deck ของ เทพอะไรกระจกเนะเก็บ กับ สายกระจกเงาไม่ ว่าฮีโร่สายกระจกเงาไม่ เป็นการสู้ใน Attack แข่งนะก็เรียกว่าฮีโร่กระจกเงาที่จะทะลุผ่านใบ จะหยุดการโจมตีได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้นะก็เป็นตัวอย่าง deck นะที่ลองใส่กันดูนะก็เกินห้าสิบใบบันนิดนึงนะครับถ้าอยากจะใส่ลอสนะอ่านี่ตัวอย่างเขามีมีใส่ flag ลอสอีกสองใบด้วยนะครับถ้าใครอยากจะใส่ก็จัดไปใส่กันได้เลยนะสำหรับวันนี้แอดมินโอปอนะครับกับคอลัมน์จัด deck นะจัด deck แชมเปี้ยนนะครับก็ลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้นะครับก็ขอขอบคุณแอปพลิเคชันกับ เค เค Card Fight ที่เอามาใช้จัดการ deck ในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะสแกน คิว อาร์ Code นี้ไปโหลดกันได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย